สวัสดีครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง ฝนตกครับ วันนี้ก็เลยพาพี่น้องออกมาเล่นทุ่งครับ หาอยู่หากินพี่น้องครับ ได้หยังก็เอานั่นครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เช้าก็เทลงมาครับ ขี้ฟ้าเป็นยางไหลย้อยๆอยู่พี่น้อง อากาศดีครับพี่น้อง ปีนี้ฝนยังบ่ทันแห้งเที่ยมีเที่ยนี้แหละครับทรงแห้งกว่าทุกเทื่อครับ กบอึ่งก็ยังบ่ทันได้กินอยู่ครับน้ำบ่แห้งเที่ยฝนก็ได้ ถ้าซ้ำมาอีกมื้อแลงนี่ได้จับกบได้ออกไปจับกบจับอึ่งแท้ครับพี่น้อง รอลุ้นอยู่ครับว่าสิตกอีกบ่ ตอนนี้ก็มานี่ครับ หาปูก่อนครับ ปูนา หาปูนาก่อนครับพี่น้อง พาพี่น้องย่างหาปูนานำกันครับ ขี่รถไกลเมื่อกี้คือจั่งแล่นรีดหลายอยู่ ไปไสเบิด อยากกินต้มอึ่ง ฝนก็บ่แห้งจักเที่ย โอ้อยู่ทางหน้า ไปล่ะ ตัวเมีย ไปไสเบิดยามคนสิเอา น้ำขุ่นเหลียวบ่เห็น เหลียวบ่เห็นตัว นี่ โอ้ไข่เต็มท้อง ลูกเพิ่น กำลังออกลูก พู้นน่ะ แตกยั่วๆอยู่ ปล่อยไว้ก็กัดข้าวกัดน้ำครับ บ่ค่อยหลาย น้ำมันขุ่นเหลียวบ่เห็นตัวมัน โอ้ ตัวน้อยๆก็ไข่ ครับ คือมีแต่ปูแม่แท้ เห็นปูแม่ครับ ใส่ละเมื่อกี้ มันแล่นสวดๆอยู่นี่ครับเมื่อกี้ นี่ มีแต่ตัวแม่ครับ ลูกตายเยอะแยะเยอะแยะอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ ตัวเถิก เถิกมาแล้วครับ นี่ สังเกตตรงท้องมันครับ ตรงท้องจะเป็นจั่งซี้ครับ ตัวเถิก โอ้ นี่ นี่ครับ ไอ้ตัวเมีย ตัวเมียครับ ตัวนึง นะ นี่ครับตัวนึง โอ้ น้อยก็มี น้อย โอ้ นี่ ไปใส่ โอ้ มีแต่ตัวแม่ หมุน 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 อีก โอ้ ครับ น้ำบ่ท่วมฮูเลย บ่ทันออกหลาย เด้ตัวนึง เด้ตัวนึง ตัวผู้ ตัวนึง มับ ชูกล้ามใส่กันจั่งใด ผมที่ท้องปูครับ ข้างคันแท พร้อมสู้ครับ กล้ามเพิ่น นี่ งับ ไข่เต็มท้อง ไปเก็บมาครับ หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง ครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ พอได้เก็บครับ พอได้เก็บ เก็บไปเก็บมาส่งหลาย <laughs> มันหลายขึ้นเรื่อยๆ หาตามข้างคันแทครับ เครื่องคู่เนาะ แม่นอีกครับ ตัวผู้ครับนี่ ครับพี่น้อง หลังจากได้ปูแล้วครับ แบกเสียมเข้ากอหน่อไม้ครับ บาดนี้ หน่อไม้ก็ออกแล้วครับ ฝนตก หาหน่อไม้ไปแกงนำ กำลังขึ้นครับ นะ หน่อไม้ครับ หน่อบงครับ หน่อบง กำลังขึ้นครับกำลังขึ้น หน่อบงหน่อบง นี่ครับ นี่ แกงแซ่บคือกันนะครับหน่อบงก็ได้ โอ้ตับเต่ามันตัวนี้ เต่าครับตับเต่า โอ้ โมเมนต์ หน่อบงครับ เป็นหน่อตับเต่าครับ หน่อตับเต่า ก่อนครับสองหน่อ นอนกินไม่ไหวครับ สอง ครับ อือฮึ นี่ครับ ไหลมาแล้วครับหน่อบงครับพี่น้อง แกงแซ่บคือกันแน่เนี่ยหวาน ช่วงที่หน่อ ฮวกหน่อสังไผ่ยังบอกก็กินหน่อนี่ครับ ไผ่บงก่อน แต่พอหน่อฮวกหน่อสังไผ่ออกแล้วก็ บ่ค่อยแตะครับหน่อซุ่มนี่ กินหน่อฮวกหน่อสังไผ่ครับ ตอนนี้หน่อฮวกหน่อสังไผ่ยังบ่ทันออกเก่าหน่อบงไปแกงนี่ก็ แซ่บครับหน่อใหญ่แล้วก็ หวาน หวานก็อ่อนดีกันครับหวานอ่อนดีกันเอาไปแกงแซ่บเพื่อนครับ หน่อบงครับพี่น้อง ครับ ได้หลายตัวนี่ พอแกงครับ ผลงานหน่อไม้ครับพี่น้อง หน่อบงแรกของปี หน่อไม้สดแรกของปีก็ว่าได้ครับ ถ้าบ่ไล่หน่อไม้ไฟใส่นำครับ หน่อบงครับ ได้แกงนะครับ แกงใหญ่พุ่นเลย แกงหวานแซ่บเพื่อนครับ อ่อนอ่อนคือกัน อ่อนคือหน่อฮวกหน่อนั่นแหละ แต่บัดยามมีหน่อฮวกหน่อสางไฟก็บ่กินครับ วันนี้ปูครับบัดนี้ เกือบเครื่องกะคุครับ เกือบเครื่องกะคุพี่น้อง ก็ได้อยู่ครับ พอได้กิน พอได้อยู่ได้กินครับ มื้อแลงลุ้นอีกเทื่อนึงว่าสิได้ไปหาไต่กบไต่อึ่งบ่ครับ ลุ้นให้ฝนตก คันบ่ตกก็บ่ได้กินครับอึ่ง แมงกอกก็ยังบ่ทันได้กินอยู่ครับปีนี้ ครับ ผลงานครับ หน่อไม้เทิงปูครับ ผลงาน กะคือสิขอลาไปส่ำนี้ครับพี่น้อง บ่าวหนองบัวสิเข้าบ้านกะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ช่วงนี้ฝนก็คือสิตกกันทั่วประเทศอยู่เนาะครับเนาะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน โชคดี สวัสดีครับ เบิ่งหน่อฮวกอยู่สาก็กำลังออกครับพี่น้อง นี่ เอาได้เลย ฮวกออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว กำลังออก เห็นหน่อเดียว มืดฟ้ามัวดินมาแล้วครับ ตกแท้มื้อแลงพี่น้อง ถ้ากินอึ่งนำบ่าวหนองบัวโลดครับบาดนี้ มื้อแลงนี่ละ สิได้ไปไต่กบไต่อึ่ง แต่มาแล้วครับ ทางขอนแก่น